สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พบกันกับช่องสาวน้อยจันฉายนะคะน้องแม่ๆคะสวัสดีนะคะ วันนี้นะคะก็ ต้องกราบขอบพระคุณนะคะด็อกเตอร์นะคะ คุณด็อกเตอร์ชยานันท์นะคะที่นะคะเมตตานะคะ สั่งกล้วยมาให้กับน้องจันฉายนะคะแล้วก็เป็นเงาะนะคะพอดีว่าเงาะนะคะ คือป้อนในช่วงไลฟ์สดนะนะคะไลฟ์สดของช่องปอปอนะคะน้องคุณแม่คะนี่นะคะ คือหมดแล้วนะคะเงาะก็น้องทานไหมน้องทานนะคะ หนูก็นึกว่าแต่น้องทานไม่เป็นนะคะ เพราะว่าไม่เคยให้น้องทานเลยนะคะ ต่อไปเดี๋ยวหนูจะเอากล้วยนะคะเนาะเอาแกะกล้วยให้น้องทานนะคะน้องคุณแม่คะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีหญ้าให้กับจันฉายด้วยนะคะ ขอบพระคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหญ้านะคะ จะเป็นหญ้าของดร.ชยานันท์นะคะ ที่ได้เมตตาสาวน้อยจันฉายนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยว ขออาจจะเป็นกล้วยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแกะกล้วยเลยนะคะ กล้วยให้น้องจันฉายนะคะเนาะ นี่นะคะ ขอบพระคุณนะคะ ขออนุญาตล้างน้ำก่อนนะคะ นี่นะคะ ให้น้องได้ทานกล้วยนะคะ นี่ ขอบพระคุณดร.ชยานันท์มากๆเลยนะคะ ที่เมตตาสาวน้อยจันฉายนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ เอาเทนี้ไว้ก่อน อ๋อนะคะ นี่เดี๋ยวเราเอาไปให้น้องจันฉายเลยนะคะ เดี๋ยวไปให้น้องจันฉายเลยนะคะ ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณดร.ชยานันท์มากๆเลยนะคะ ที่เมตตานะคะ สาวน้อยจันฉายนะคะ ที่ได้นะคะสนับสนุนกล้วยนะคะเนาะแล้วก็มีหญ้ามีกล้วยมีอ้อยให้กับน้องด้วยนะมีเงาะให้กับน้องด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่าก่อน ขอบคุณค่าก่อน เสียงด้วยอ่ะดีใจดีใจตะดิ่งดิ่งตะดิ่งดิ่งตะดิ่ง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 ขอบคุณค่าด้วย ดังๆ โอ้ อึบ นี่นะคะ ขอบพระคุณขอบพระคุณมากๆเลยนะคะขอบพระคุณดร.ชญานันท์นะคะก็ขอให้ดร.ชญานันท์นะคะมีแต่ความสุขความเจริญนะคะคิดสิ่งใดขอให้สมดังปรารถนาร่ำร่ำรวยๆนะคะกิจการงานที่สร้างก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปนะคะขอบพระคุณนะคะที่เมตตาสาวน้อยจันฉายนะคะ ได้ทั้งเงาะได้ทั้งหญ้าได้ทั้งกล้วยนะคะหม่ำๆไปเลยดูนะคะอารมณ์ดีนะคะกระพือหูแบบ โหดูท้องน้องนะคะ <laughs> วันนี้ก็มาหลบแดดนะคะอยู่ใต้ต้นไม้นะคะเพราะว่าน้องบ้านน้องก็ยังไม่เสร็จนะคะขึ้นเขาโครงไว้แล้วนะคะโครงหลังคาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะก็ยังขาดเหลืออยู่ที่แค่สันไทยนะคะเนาะขาดเหลืออยู่ค่าสันไทยนะคะค่าสันไทยนี้ ก็จะประมาณนะคะมาตอนนี้นะคะก็ไลฟ์มาได้แล้วนะคะก็เหลืออยู่ที่ 35,000 คะแนนนะคะเนาะนี่นะคะ เขาโครงขึ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณดร.ชญานันท์มากๆเลยนะคะวันนี้นะคะที่เมตตานะคะมีกล้วยนะคะมีหญ้าแล้วก็มีเงาะให้กับน้องนะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะเงาะก็ทานไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะตั้งแต่ ช่อง แม่ปอปอมานะคะเมื่อกี้นะคะก็แกะให้นะคะแกะให้จันฉายได้ทานเลยนะคะทั้งแกะล้างน้ำแล้วก็ให้จันฉายได้ทานเลยนะคะ ก็นึกว่าแต่จะทานไม่เป็นนะคะเพราะว่าน้องจันฉายไม่เคยทานเงาะนะคะน้องเพิ่งได้ทานนะคะขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะดู <laughs> ท้องป่องๆใครเนี่ย ท้องป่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 อง ตีท้องคนก่อน <laughs> อร่อยไหมฮะอร่อยไหมคะ โอ้อะไรไหมแม่อร่อยไหมลูกอร่อยไหมคะโอ้ย วันนี้อิ่มอิ่มเลยอิ่มเลยละสิ ได้ทั้งกระทานกล้วยทั้งเงาะ มีทั้งหญ้าอีกทีนี้ พุงกลางไปเลย <laughs> ดูน้องขี้เกียจมากเลยนะคะคุณแม่ดูนะคะยืนพิง พิงต้นไม้แล้วก็กินอย่างสบายใจเฉิมเลยนะคะ โอ้ย ขี้เกียจนะคะเพราะว่า ตัวกลมแล้วนะคะตัวอ้วนแล้วแล้วก็ขี้เกียจนะคะดูเขายืนพิงนะคะ <laughs> โอ้ยเตย พิงกินเนาะ <laughs> โอ้ย ดูกิน ด้วยไปด้วยนะคะก็มีหญ้าแจมไปด้วยนะคะเป็นหญ้าของพ่อควานตัดมาแต่เช้าเลยนะคะตูดตูดตูดโอ้ยตูดใครเนี่ย เฮ้ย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 เสียงอะไรลูกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดีใจไหมคะ อร่อยไหมลูกอร่อยไหมโอ้โหดูเฮ้ยเฮ้ยอะไรลูกอะไรเสียงอะไร ดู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 แม่ดูเขาได้ยินเสียงนะคะดูหูหูอะไรลูกอะไรเสียงอะไรคะ เสียงอะไร เสียงอะไร เสียงอะไรเนี่ยเด็กอ้วนแมงตัวกระติดเดียวเองลูกหนูไม่ต้องกลัวหนูตัวใหญ่จะตาย เนาะ ไหน ไหน ดูแก้มหน่อยขอจับแก้มหน่อยได้ไหมขอจับแก้มหน่อยได้ไหม มันใช่มันเขี้ยวมันเขี้ยว นี่ ดูหัวน้องนะคะเต็มไปหมดแล้วนะคะเพราะว่า <laughs> น้องอ้วนมากเลยนะคะดู อร่อยอร่อยอร่อยเด็กหญิงอ้วนของเราอร่อยอร่อย เก็บกะละมังให้แม่ด้วยค่ะเก็บกะละมังด้วย ไหนเก็บยังไงมาเก็บก่อนมาเก็บก่อนเร็วๆเก็บก่อนเร็ว โอ้ยช้าเอานาง เก็บเร็วมา มาเร็วเก็บเร็ว เก็บกะละมังให้แม่ด้วยเร็วขอบคุณค่ะด้วยขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะด้วย ขอบคุณค่ะดังๆ เก่งนะคะ <laughs> ดู แก้มป่องป่อง แก้มใครป่องป่องเอ่ย แก้มป่องป่อง ก็จะแดดหน่อยนะคะน้องแม่ต้นไม้นี่ก็ตายไปแล้วนะคะไม่มีใบไม่มีอะไรเลยนะคะแต่ก็พอที่น้องจะได้หลบแดดนะคะ หลบแดดหลบได้นะคะถ้าฝนมานี่คือเปียกเลยนะคะ <laughs> ไหนขอดูอุ้งอุ้งหน่อย ไหนอุ้งอุ้งใครเนี่ยขอดูจับหน่อยจับหน่อยได้ไหม อุ้ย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 แก้มใครเนี่ยฮะ อุ้ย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  อุ้ย ดูท้องนะคะดูท้อง <laughs> มีแต่ พี่น้องชาวช้างนะคะได้มาเห็นน้องจันฉายก็มีแต่คนบอกว่า ท้องหรือเปล่า <laughs> หนูไม่ได้ท้องหนูแค่อ้วนหนูยังไม่มีแฟนเลย เอ๊ะ อะไรนั้นทำอะไรอะถูถู อะถูถู เฮ้ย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  อะไรดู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 ทำอะไรนั่นทำอะไร เดินมาหาได้นะเดินมาหาแม่นะ ฮะไอ้เยอะไอ้เยอะไอ้เยอะ อะไร กินอีก เอ้ยดูดูดูโอ้ย โอ้ โอ้โอ้ดูดูขู่คำรามแล้วนะคะขู่เอาหญ้านะคะแม่ขู่เอาหญ้าแล้วอ่ะเดี๋ยวไปเอาหญ้าของคุณดร.ชยานันท์นะคะที่คุณแม่ดร.ชยานันท์นะคะได้ มาให้น้องจันฉายนะคะได้สนับสนุนนะคะ ซื้อหญ้าให้กับน้องจันฉายนะคะ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนี่นะคะอันนี้ก็จะเป็นหญ้าของพ่อควานนะคะได้ไปตัดมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นหญ้าของดร.ชยานันท์นะคะที่สั่งให้กับน้องจันฉายนะคะ นี่ <laughs> เอาไปกิน2มัดก่อน นี่นะคะ อันนี้ก็ อีกรถเข็นหนึ่งนะคะหญ้าของน้องจะเยอะหน่อยนะคะเพราะว่าพ่อควานไปตัดมานะคะ วันหนึ่งก็ อยู่ที่ประมาณ3รถใสบ้างนะคะก็แล้วแต่วันไหนนะคะ เดี๋ยวขอบคุณค่าก่อน ขอบคุณค่าก่อน